สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้ก็คือการแจก wallet นะคะ วิธีการที่เราจะได้ wallet เราก็กดที่คำว่ากิจกรรม เสร็จแล้วเขาจะขึ้นลิงก์ให้ เราก็ใส่เบอร์ wallet ที่ลิงก์นั้นนะ การแจกแบบนี้มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า คือช่องนี้นุชยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ รายได้มันมีน้อย นุชก็ไม่สามารถแจกได้เยอะ ถ้าอยากได้อยากให้แจกเยอะๆ เวลานุชลงคลิปไม่ว่าจะเป็นเว็บไหนแอปไหน ก็ขอความกรุณาสมัครให้หน่อยนะคะ หรือถ้าใครพอมีเวลาว่างก็ไล่ดูคลิปเก่าๆ ถ้านุชผ่านไวขึ้น ผ่านได้มากขึ้น ผ่านได้เร็วขึ้น นุชก็จะแจกมากขึ้นนะคะ อันนี้ยังไม่มีรายได้ก็แจกพอประมาณแล้วกันนะคะ เขาแจกอยู่ที่ 35 วอ ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับ 33 คนแล้วกันนะคะ การแจกแบบนี้มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ Moneyออนไลน์มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอช่องนี้มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ